Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านเดี่ยวสร้างใหม่พร้อม built-in ตั้งอยู่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ 64.5 ตารางวา รูปแปลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าของที่ดินกว้างอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร location ที่ตั้งของบ้านก็ดีค่ะ เข้าจากทางหลวงหมายเลข 7 สายสุขุมวิทเพียง 1.6 กิโลเมตร ห่างจากหาดกระทิงเพียงเดินทาง 10 นาทีค่ะไม่อยู่ในเขตพื้นที่แออัดนะคะ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเมืองพัทยา ที่ดินติดทางสาธารณะกว้างๆเลยค่ะ ถมสูงกว่าระดับถนน มีกำแพงล้อมรอบเขตแดนมีความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังที่ 2 เนื้อที่ 82.5 ตารางวา ทางเข้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรกว่าๆค่ะ บ้านที่เราจะขายมีทั้งหมด 2 หลังนะคะ ติดกันเลยหลังด้านหน้าความกว้างด้านหน้าอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร ลักษณะบ้านทั้งสองจะเหมือนกันค่ะ เดินเข้ามาภายในรั้วบ้านเราจะเห็นสนามหญ้าอยู่ทางด้านขวามือ ประตูรั้วติดตั้งมอเตอร์รีโมทไฟฟ้า และมีพื้นที่สามารถจอดรถได้หลายคันเลยค่ะ ประตูบ้านจะเป็นประตูบานกระจกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาจะเป็นห้องโถงกว้างๆติดโคมไฟประดับตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีติดตั้ง built-in จอทีวีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถนำจอทีวีใหญ่ๆเข้ามาติดตั้งสวยงามค่ะ
Premiumbeat.com.
นอกจากนี้ยังมีครัวยุโรปซึ่งติดตั้งเคาน์เตอร์ built-in ไว้ให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ โซนครัวยังสามารถเปิดประตูเชื่อมไปได้พื้นที่ด้านหลังบ้าน รวมถึงบริเวณรอบบ้านยังมีพื้นที่นะคะ มีแท้งน้ำขนาด 1,000 ลิตร รวมถึงปั๊มน้ำแถมให้อีกด้วยค่ะ ชั้นล่างยังมี 1 ห้องน้ำขนาดกว้างขวางเลยค่ะ มีห้องเก็บของใต้บันไดที่เราไม่ต้องก้มหัวเลยนะคะ เดินตรงเข้าไปมีพื้นที่เพดานสูงมากแล้วก็ยังมีพื้นที่เก็บของอีกเยอะเลยค่ะ และยังมีอีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐาน เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกจะเดินขึ้นไปนอนชั้นบนค่ะ
Premiumbeat.com.
ต่อไปนะคะเราไปดูชั้นบนกันบ้างค่ะ บ้านหลังนี้ที่เราถ่ายทำนะคะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดหรือว่าเก็บรายละเอียดนะคะ ชั้นบนจะมีถึง 3 ห้องนอนเลยค่ะ ซึ่ง 1 ห้องนอนจะเป็นห้อง master ซึ่งมีขนาดใหญ่จะมีห้องน้ำภายในตัว ยังมีระเบียงเชื่อมกับห้องนอนอีกด้วยค่ะ
Premiumbeat.com.
นอกจากห้องน้ำในห้อง master แล้วยังมีห้องน้ำส่วนรวมอีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ จะถูกออกแบบให้มีความกว้าง ถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติหรือคนไทยที่ตัวใหญ่ ๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาห้องน้ำขนาดเล็กอีกต่อไป สำหรับบ้านหลังนี้นะคะที่เรารีวิวเนื้อที่ 64.5 ตารางวา เสนอขายในราคา 3,590,000 บาทค่ะ ส่วนหลังที่ 2 ที่อยู่ด้านหลังนะคะ เนื้อที่ 82.5 ตารางวา ราคา 3,650,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่มีเพื่อนหรือพี่น้องที่อยากจะซื้อบ้านอยู่ติดกันนะคะ เรามี 2 หลังสามารถซื้อควบกันได้เลยค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยนัดชมกันก่อนได้เลยนะคะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.